สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี เอฟ ซี สปปลาวสบายดี คลิปนี้นะคะเราจะมา ดูเช็คพลังงานนะคะ ว่านะคะ <coughs> มีคนกำลังคิดถึงคุณอยู่ไหมใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะเป็นการอ่านพลังงานเป็นแบบภาพรวมนะคะเล่าเรื่องตามหน้าไพ่นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยแบบน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการที่เอ่อไม่ไม่กด ไม่กดข้ามโฆษณาขอบคุณสำหรับท่านที่มาจัดเลขมงคลนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนนะคะ รายละเอียดการใช้บริการ Channel ของหมอแจนนะคะอ่านรายละเอียดใต้คอมเมนต์หรือใต้ description ให้ครบถ้วนเรียบร้อยก่อนนะคะถึงแอดไลน์มาขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นนะคะถึงแอดไลน์ ไอ ดี มานะ เอาละค่ะพลังงานนะจากซ้ายมือของเพื่อนๆนะคะ Energy ดีที่หนึ่งนะคะ ดีที่สองนะคะและ ดีที่สามนะ เลือกพลังงานไพ่ที่ดึงดูดคุณมากที่สุดนั่นเองนะคะ เลือกจากนะเลือกเวลาจากไพ่ที่ดึงดูดคุณมากที่สุดนะหรือเลือกจากเวลาที่ทำสแตมป์ก็ได้นะคะเอาละเรามาดูกันเลยนะว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะขออนุญาตเก็บ Energy พลังงานที่สอง สามก่อนนะเอาละนะคะดีที่หนึ่งนะเรามาเริ่มกันเลย ดีหนึ่งนะใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะเราจะดึงพลังงานที่แรงที่สุดอะมาเลยค่ะนะ ขอพลังงานจากไพ่ทาโร่นะขอพลังงานจักรวาลนะคะขอพลังงานที่แรงที่สุดนะผู้ที่นะคะ เอ่อกำลังคิดถึงดีที่หนึ่งอยู่นะใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะขอให้ไพ่ออกมาขอให้ไพ่ได้บอกนะคะให้ได้รับรู้ ว้าว อืมพลังงาน The Star เอ่อ คนที่คุณนะคะอืมนะ คนที่คุณรอคอยเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นนะคะมี energy พลังงานของชาวราศีกุมด้วยนะหน้าตาดีโดดเด่นนะคะอืมนะอาจจะโดดเด่น เอ่อ มีชื่อเสียงรูปร่างหน้าตาดี มีชื่อเสียงโดดเด่นในวงสังคมในวงที่เขาอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็น การงานโซเชียลออนไลน์หรืออะไรก็ได้ที่เขาดูโดดเด่นนะคะเป็นคนที่ทรงเสน่ห์มากๆเลยนะดีที่หนึ่งนะ โอเคมี energy พลังงานของ The Magician นะคะแสดงว่าคนนี้จะต้องมีพลังงานของดาวพุธแล้วก็ชาวธาตุลมแน่นอนเลยนะอืมนะ เป็นคนที่โดดเด่นอาจจะใช้ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับ <coughs> การใช้คำพูดการติดต่อสื่อสารอะไรก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะ อืมนะ เป็นคนที่เก่งคนหนึ่งนะ The Magician มาเอาละนะ Knight of Pentacles นะคะ เป็นคนฐานะดีนะคะ รูปร่างหน้าตาดีนะ ฐานะดี ฉลาดพูดใช้คำพูดดีนะคะ การติดต่อสื่อสาร ว้าว มีพลังงานของนะคะ ความเป็นเด็กด้วย คนในอดีตเพื่อนหรืออะไรแบบนี้ คนที่เราหวัง คนที่เราคอยอะไรแบบนี้ก็ได้นะ คนที่เราหวัง คนที่เราคอยการติดต่อสื่อสารจากเขามีพลังงานหกถ้วยนะ อืม คนที่รู้จัก คนที่เรารู้จักแล้วในอดีต อาจจะเป็นความรักเพื่อนนะ เพื่อนสมัยเรียน เพื่อนสมัยทำงาน หรืออะไรก็ได้ หรือคนที่เรารอคอย คนที่เรานะคะกำลังรอเขาติดต่อกลับมานั่นเองนะ บางพลังงานนะคะ Seven of Swords นะ มีพลังงาน Energy ของเอ่อ คนที่เราเหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <coughs> เอ่อ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนแบบว่า สถานะความสัมพันธ์หรือการทำงานของเขากับของเราไม่ได้อยู่ใกล้กันอะไรประมาณนี้นะ มีความห่างมีความต่างต่างจังหวัดต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลได้ด้วย อืม ต่อมานะ ไพ่บอกว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ คนใดคนหนึ่งนะ คุณในกลุ่มที่เลือกดีที่หนึ่งเนี่ย บางคนนะคะ บางคนนะ Seven of Cups นะ อาจจะมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะฝัน อืม เดี๋ยวมาขอขยับกล้องแป๊บนึง คุณอาจจะฝันถึงเขาหรือเธอคนนี้ อืม มีการ มีการฝันนะนะคะ ความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์หรือเขาหรือคุณนะ มันเป็น energy ของ เขาเรียกว่า มันเป็นความรัก เป็นความรู้สึกดี แต่มันเหมือนแบบมีสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาได้ห่างกันไปนะ สามารถเป็นเพื่อนเก่าที่เรียนจบกัน แล้วก็แยกกันไปทำงานได้ หรือว่าความรักของเราอยู่ห่างไกลกันอะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ดีที่หนึ่งนะ เขานะคิดถึงคุณ อืม นะ มีความรัก มีความรู้สึกดีให้คุณ The Tower นะ สามารถเป็นพลังงานของคนที่เข้าใจผิดกันนะ มีอะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่า ไม่เข้าใจกัน มีสามารถเป็นคนที่เคยเลิกกันไปแล้วก็ได้นะคะ หรือบางคนก็มามาหายหายไปไปกลับกลับก็ได้นะคะ The High Priestess นะ อืม บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผย อืม นะ ดีที่หนึ่ง เป็นความสัมพันธ์ไม่ได้เปิดเผย The High Priestess มากับ Seven of Swords ความรักของเราเหมือนว่าอาจจะมีความต่างวัยต่างฐานะต่างวัยวุฒิคุณวุฒิมีพลังงานของคนที่ฝันถึงกันอยู่ช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะเป็นตำรวจทหารวิศวกรหรือคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ อืม มีพลังงานของชาวราศีกุมที่เขาเรียกว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาในความรู้สึกของเขามันเหมือนรู้สึกว่า อืม เออเขาเรียกว่าอะไรอะ บางทีเขาอาจจะฝันถึงคุณก็ได้ แล้วก็นึกถึงคิดถึงนึกถึงความรักเรื่องราวต่างๆ บางคนอาจจะเป็นแบบว่าเอ่อบางคนนะคุณบางคนที่เลือกดีที่หนึ่งคือจับได้ว่าคนคนนี้อืมทำอะไรลับหลังเรา มันเป็นแบบทิกกี้ แล้วก็จับได้แล้วก็ความสัมพันธ์พังทลาย บางคนสามารถเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้บอกคนอื่น ความสัมพันธ์ที่อยู่ระหว่างตัวเลือกทางเลือกหรือว่าเขาคนนั้นมีชื่อเสียงหน้าตาดีโดดเด่นนะคะ มีพลังงานชาวราศีกุมที่โดดเด่นนะ พลังงานไพ่ใต้สำรับ อืมมันเหมือนเป็นความรู้สึกที่อยากจะพัฒนาหรืออยากจะตัดสินใจอยู่ด้วยกัน แต่มันมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องไปทำภารกิจของเขาหรือของคุณก่อนนะ สามารถเป็นทหารตำรวจคนในเครื่องแบบวิศวกรอะไรได้ด้วยนะคะ อืมนะคะ ใต้สำรับจะเป็น energy พลังงานประมาณนี้นะ เขาบอกว่าเอ่อคนนี้ถ้าถามว่าเขาใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา เขาคิดถึงเรื่องอะไรบ้าง เขาคิดถึงการ เขาเรียกอะไรอ่ะ <coughs> อาจจะแอบมาดูเรานะ ว่าเราเอ่อคิดถึงเขาบ้างไหม โพสต์อะไรลงโซเชียลบ้างนะคะ ยังรู้สึกมีความรัก ตอนนี้เขามีความรู้สึกคิดถึงนะคะ นึกถึงเรื่องราวเก่าๆต่างๆ อะไรในอดีตที่ผ่านมาด้วยนะ อืมนะคะ เอกโอเค คนที่เลือกดีที่หนึ่งก็จบไปนะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมคลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามา กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาที่เรามีคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ จะได้รับชมก่อนใครนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้มีความสุขนะคะ ดีที่หนึ่งนะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกดีที่สองนะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าใครนะคะกำลังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ เขาคิดเรื่องอะไรนะคะ อืมนะคะ รู้สึกแบบไหนนะ เอาละนะ ขอพลังงานไพ่ทาโร่นะคะ ขอพลังงานที่แรงที่สุดนะ ดีที่สองจากใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ได้โปรดไพ่บอกมาเลยนะคะ ไพ่ออกมานะ โอเค มีพลังงานของ อ่าไพ่นะคะ Two of Pentacles นะคะ อืมนะคะ คิดถึงอยู่ตลอดเวลา คิดวนคิดเวียน คิดสับสน คิดวุ่นวายใจนะคะ อืม Knight of Swords นะ เขาบอกว่าคิดวุ่นวาย คิดสับสนมากมายเลย Knight of Wands ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลย คนคนนี้นะ The Death มีพลังงานชาวราศีพิจิกหรือนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เขาเรียกว่ามี energy พลังงานของเพศเดียวกันก็ได้ ต่างเพศก็ได้ มีพลังงานของคนที่ต่างวัยเป็นเด็กกว่า หรือคนที่เป็นม่ายได้ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่เขาไม่สามารถรักใครเข้ามาได้นะ Two of Pentacles นะ The Lover ราศีมิถุนนะ เขาบอกว่าคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเลย ตอนนี้เขาอยากกลับมาหา อยากมาปรับความเข้าใจ อยากเริ่มต้นใหม่ในความรักในความสัมพันธ์ ถึงแม้เขาจะงานยุ่งเขาประสบความสำเร็จแล้ว เขาอยากชัดเจนจริงจังนะ Queen of Wands คุณยังรอคอยเขาอยู่หรือเปล่านะ อืม เป็นความรู้สึกที่เขามีนะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ไพ่พลังงาน The Death เขาเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ น่าจะอายุน้อยกว่าก็ได้นะ มีความเป็นม่ายได้ มีความเอ่อมีความเป็นคนที่ทำงานเก่งบ้างงาน มีเขาเรียกว่าอะไรประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ อืม พลังงาน The Death นะคะ เขาเรียกว่าความรักความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นไม่นานแล้วก็จบกันไปก็ได้นะคะ มีมีวัยที่ต่างกันได้นะ เอาล่ะ ในท้ายที่สุดเขาบอกว่านะ ความรู้สึกที่เขามีคือเขาอยากกลับมาหา อืมนะ อยากกลับมาหายังมีความรัก ยังมีความรักอยู่ตรงนี้ ถามว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา บางทีคนที่อยู่ห่างไกล อืม ต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้ มีพลังงานของคนพูดตรงๆ พูดจริงชัดเจน บางทีก็มีอารมณ์หึงหวงนะ หึงหวงนะคะ แล้วก็มีพลังงานของอาจจะเป็นคนวันอาทิตย์ราศีมิถุนหรือราศีพิจิกวันอาทิตย์อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งบ้างานนะ แล้วก็บางครั้งเอ่อมันเป็นเหมือนคนที่ดีที่สองนี้มันเหมือนคนที่คุณกำลังคิดอยู่ว่าเออเมื่อไรจะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน เมื่อไรจะติดต่อกลับมา เมื่อไรจะกลับมาเป็นความรักเหมือนเดิม หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เคยมามาหายหายไปไปกลับกลับอะไรประมาณนี้ได้ มีพลังงานของความรักที่ต่างวัยได้นะคะ รักต่างวัย เช่น ผู้หญิงอายุเยอะกว่า ผู้ชายอายุน้อยกว่านะคะ อาจจะมีความที่เขาเรียกว่าอยู่ห่างไกลกัน ตอนนี้สถานการณ์ หยุดนิ่ง โรคระบาดยังไม่สามารถเดินทางมาหาได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะ คิดนะ คิดว่าเมื่อไรจะถึงเวลาที่ ได้เดินทางสักทีจะได้มาหาคุณอะไรประมาณนี้นะ มีความรู้สึกของเขาที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา Two of Pentacles คนที่หายไป คนที่จากไป คนที่อยู่ไกลต่างถิ่นแดนไกลอะไรก็ได้นะ หรือคนที่มามากับกลับไปไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ อยู่คนละที่กันนะคะ บางคน <coughs> บางคนเขาเรียกว่าความสัมพันธ์กำลังมีปัญหาคือหยุดชะงักหรือมีปากเสียงมีเรื่องแง่งอนกันนะนะคะเขาอาจจะโฟกัสเรื่องงานเยอะมากกว่าที่จะติดต่อสื่อสารถึงคุณอะไรก็ได้นะคะ บางคนเขาเรียกว่ามีเรื่องเข้าใจผิดในเรื่องคำพูดหรืออะไรแบบนี้ที่หยุดชะงักความสัมพันธ์ไปกำลังคิดว่าจะเอาอย่างไรดีนะคะ จะแก้ไขปัญหาหรือสถานการณ์นี้อย่างไรดีนั่นเองนะคะอืม energy ดีมากๆเลยนะ The Sun แสดงว่าต้องหน้าตาดีอืมนะคะ หน้าตาดีรูปร่างหน้าตาดี มิถุนนะคะ ยังมีความรักให้คุณนะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรถึงเรา เขาก็ยังรู้สึกว่า เอ่อ เขาไม่สามารถเปิดใจรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาไม่สามารถเปิดใจรับใครเข้ามาในความรู้สึกได้ เขารู้สึกนะ บางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนว่าเคยจบสิ้นไป The Death นะ สิ่งที่ตายไป สิ่งที่จบในความสัมพันธ์เป็น The Sun มา ก็คือเขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณ เพราะมันยังมีความรักอยู่ ในอดีตเขาอาจจะเป็นคนที่บ้างานเยอะเกินไปก็ได้ ไม่ได้สนใจว่าคุณจะรอคอยเขาไหม อาจจะหยุดนิ่ง บางทีก็ไม่ส่งข้อความหา บางทีก็นิ่งกันไป เงียบกันไป ไม่ได้รับการเอาใจใส่อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ เหมือนว่าไปโฟกัสเรื่องอย่างอื่นการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขาเยอะเกินไป ไม่ค่อยได้ดูแลเอาใจใส่คุณอย่างเงี้ยนะคะ เขาบอกว่า ความรู้สึกของเขาตอนนี้คือเขาอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ให้อะไรอะไรอะให้มันเป็นความสุขอะมันเป็นความรักนะอืมนะบางทีก็อาจจะเป็นความรักที่เป็นเคยอยู่ด้วยกันแล้วหรือเป็นครอบครัวแล้วก็ได้ที่มีความสุขด้วยกันแล้วก็คิดถึงการที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันด้วยความเอาใจใส่นะการเริ่มต้นที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันแล้วก็จะมอบความรักให้คุณด้วยดี King of Cup นะยังเป็นความรักที่ดีความรักที่สดใสคือแบบว่าอยากดูแลเอาใจใส่คุณมากกว่านี้นะคะแสดงว่าเออคนที่คุณรอคอยนั่นเองคนที่คุณนึกถึงนะดีที่สองนะ ก็จะเป็นพลังงาน energy ประมาณนี้นะ เขาบอกว่า <coughs> เออเขาบอกว่ามีมีบางสิ่งบางอย่างมีบางสิ่งบางอย่าง energy ที่เขารู้สึกเหมือนว่าอยากจะทำอืมสมมุติว่าเขาบอกว่าถ้ามีเวลามากกว่านี้อย่างเช่นอืมฉันรู้สึกอยากจะพูดว่าถ้ามีเวลามากกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงในแต่ละวันในแต่ละคืนอะไรประมาณนี้ สักสี่สิบแปดชั่วโมงไม่ต้องมียี่สิบสี่ชั่วโมงได้ไหมอะไรแบบนี้อืมนึกออกใช่ไหมอืมนะคือเหมือนแบบอยากมีเวลาให้มากกว่านี้ในการที่อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขไม่ต้องห่างกันไปอยากกลับมาอะไรแบบนี้ประมาณนี้มันเป็นพลังงานแบบนี้ที่ใครคนนี้กำลังคิดถึงคุณอยู่นะ ถ้าถามว่าความรู้สึกดีไหมล่ะดีนะเพราะว่ามันเป็นการคิดถึง เอ่อที่ตัวเขาอะอาจจะ อาจจะทำอะไรไม่ได้เต็มที่การแสดงความรักหรือการอยู่ด้วยกันเพื่อดูแลให้มีความสุขนะเขาแบบทำน้อยไปในตอนนั้นตอนนี้เขาแบบว่าก็เลยคิดถึงว่าถ้ามีโอกาสอีกครั้งจะทำให้ดีกว่าเดิมนะ โอเคเป็นพลังงานที่ดีพลังงานบวกให้ทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพท่านใดที่จะจัดเลขมงคลกับหมอแจนนะคะ ดูรีวิวที่ในช่องชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นให้คนรักเก่าติดต่อกลับมาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเสริมการงานการเงินโชคลาภทำงานด้านออนไลน์การติดต่อสื่อสารที่ดี ปรับเรื่องความรักก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะหรือจะเสริมการเงินอย่างเดียวก็ห้าร้อยเก้าสิบ อ่า สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ การดูดวงส่วนตัวนะคะเป็นแบบ นัดคิวก็คือห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุยสามสิบนาทีไม่เปิดกล้องโทรผ่านไลน์เท่านั้นนะคะ โอนยอดก่อนแล้วก็เลือกเวลานะคะ ส่วนพิมพ์คำถามไม่ต้องจองคิวนะคะราคาหนึ่งคำถามเก้าสิบเก้าบาทสองคำถามเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ห้าคำถามสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทพิมพ์คำถามทิ้งไว้นะคะรายละเอียดเราจะแจ้งในไลน์นะคะแล้วก็เราจะพิมพ์คำถามตอบกลับไปนะ อันนี้คือไม่ต้องจองคิวนะเป็นแบบพิมพ์คำถามนะคะขอบคุณมากๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ น่ารักน่ารักนะคะดีมากเลยไม่กดข้ามโฆษณาให้หมอแจนนะขอบพระคุณนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาที่เรามีคลิปดีๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปในครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกดีที่สามนะคะ วันนี้เรามาดูนะ เช็คพลังงานนะว่าเอ๊ะใครนะกำลังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเลย ขอพลังงานไพ่ทาโร่ขอพลังงานจักรวาล ขอพลังงานที่แรงที่สุดนะ ว้าวว้าวว้าวมีพลังงานหล่นออกมาแล้ว Eight of Swords ว้าว คนนี้ Energy ดีที่สามเนี่ยนะ แบบว่าคิดมาก คิดวนเวียน คิดพายเรือในอ่าง ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลย The Ha The Hierophant นะ อืม มีความเป็นครูบาอาจารย์ มีความเป็น เอ่อ ต่างวัย ต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างภาษา วัฒนธรรม ประเพณี มีความแตกต่างอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะ คิดวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องตัวคุณนะคะ ว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ สามารถเป็นคนที่กำลังมีปัญหากันอยู่ตอนนี้ก็ได้ หาทางออกไม่เจอในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง อ่ะ เรามาดูไพ่ต่อไป Knight of Pentacles ตอนนี้คือมันเหมือนว่าบางครั้ง อาจจะอยู่ในระหว่างความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน อืม มีความเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม อาจจะรู้สึกดี อาจจะรู้สึกดีด้วยการผ่านงาน หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีสาม บางครั้งมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องห้ามไม่ถูก เขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องห้าม เอ่อ ไม่ถูก ไม่ถูกกฎขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอะไรก็ได้ อืม นะ Empress นะ The Empress นะ เขาบอกว่าหาทางออกเกี่ยวกับความรู้สึกที่ไม่ให้รู้สึกต่อคุณ ไม่ให้คิดถึงคุณ ไม่ให้รักคุณ หรือว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะ อืม คิดวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะ บางคนก็อาจจะเป็น เขาเรียกว่า เอ่อ คุณเป็นคนที่หนึ่ง แล้วเขาคนนี้อาจจะแบบว่าเรารู้สึกเหมือนว่าปล่อยให้เราอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย อาจจะไปทำงานที่อื่นหรืออะไรก็ได้ มีความวิตกกังวลบางสิ่งบางอย่างนะ บางคนนะคะกำลังมีปัญหากันนะ เพราะว่า Eight of Swords มันมาอยู่ Ace of Cups คือเป็นอย่างนี้หลายครั้งแล้ว อืม นะ คนคนนี้ เขาหรือเธอคนนี้นะคะ เขาเรียกว่าหนีปัญหา เวลามีปัญหาบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ คือคนที่มีปัญหากับคุณอยู่ตอนนี้ อืม ที่หาทางออกไม่ได้ เขาก็คิดวนเวียนเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ก็เลยคิดถึงอยู่ตลอดเวลา คิดถึงความดีงามที่คุณเคยมี คิดถึงเหมือนว่าเขา เอ่อ หายไปจากเราหรือหยุดนิ่งไปจากเรา ไม่เคลียร์ปัญหานะคะ ในพลังงานความดีหรือเขาก็มีความเศร้า แสดงว่าตัวเขาต้องทำอะไรไม่ดีกับ บางคนนะ พวกเขาบางคนอาจจะทำอะไรไม่ดีกับพวกคุณบางคนก็ได้นะคะ อาจจะ อืม แอบไปกุ๊กกิ๊กกับใครสักคนหนึ่งในที่ทำงานอะไรเงี้ย แล้วทีนี้มันมีปัญหาขึ้นมาก็หนีปัญหาแบบว่าไม่ยอมพูดคุยอะไรเงี้ย ไม่ยอมติดต่อสื่อสารก็ได้นะคะ เขาบอกว่าในความรู้สึกผิดที่ทำให้เขาคิดว่าเขาอะเป็นคนไม่ดี เขาก็เลยหยุดนิ่งก่อน ยอมแพ้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เดินหนีปัญหาไม่ยอมเคลียร์ บางทีก็อาจจะไป เขาเรียกว่าอะไรอะย้ายหน่วยงานไปทำงานที่อื่นหรืออะไรก็ได้ หรือมีความอยู่ห่างไกลก็ได้นะ ในพลังงานของ Ace of Wands นะเขาบอกว่าเออเขาอยาก อืมเขารู้สึกอย่างไร เขาบอกว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันยังคงอยู่ได้ไหมหรือพัฒนาความสัมพันธ์ บางคนมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าอะไรคนที่ห่างไปแล้ว อืมนะเราก็คิดนี่แหละว่าทำไมเขาไม่ยอมมาเคลียร์ คนที่คุณรอคอย อืมนะ เป็นความรักที่เขาเคยเลือกเราไว้แล้วนะ รอคอยคนนี้กลับมา อาจจะเป็นความห่าง อืม ย้ายที่ทำงานก็ได้นะ ย้ายประเทศนะ แต่มีปัญหากันในความรักในความสัมพันธ์เหมือนกัน เป็นการรอคอย เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนคนหนึ่งถ้ามีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์คือเขาหนีหายไปเขาเงียบไป คนคนนี้กำลังคิดว่าอยากจะกลับเข้ามาเคลียร์ เขารู้สึกเสียใจเศร้าใจที่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง <coughs> ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีกับคุณนะคะ Knight of Pentacles คืออาจจะอาจจะแบบไม่ได้ดูแลเอาใจใส่ปล่อยให้คุณเหงา บางบางคนอาจจะแต่งงานกันแล้ว แต่งงานแบบถูกต้องอะไรเรียบร้อยแล้ว และเขาอาจจะแบบว่าบ้าทำงานไปอยู่ที่อื่นนะคะ สถานการณ์แบบหยุดนิ่ง หรือมีมีเรื่องปากเสียงไม่เข้าใจ เพราะ Eight of Swords มันเป็นเรื่องวิตกกังวลเรื่องคิดเรื่องเครียดต่างๆ บางสิ่งบางอย่างนะ เขาบอกว่าเขารอคอยที่เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืมรอคอยเพื่อจะกลับมาพูดเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่คุณกับเขาเข้าใจผิดกันไป หรือเรื่องที่มันมีปัญหาอยู่อ่ะอืมเคลียร์ขอเคลียร์คนที่คนที่คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาก็คือ คนที่มีปัญหาคนที่เคลียร์ไม่ว่าจะปัญหานั้นคือเรื่องอะไรก็แล้วแต่การรอคอยที่จะกลับมาพบคุณเลือกคุณเป็นคนที่หนึ่งยังเป็น Empress ของเขานะ คือเหมือนเขาอยากจะบอกว่าเขาแบบว่าอืมอยากจะทำตัวให้ดีมากกว่านี้เออให้เหมาะสมกับที่คุณเอ่อรักเขาอะไรแบบนี้เป็นคนดีสำหรับเขานะ Two of Wands ตอนนี้มันเป็น energy พลังงานของการอยู่ห่างไกลความหวัง การรอคอยที่จะมาพบเจอนั่นเอง แสดงว่าต้องมีพลังงานของความเสียใจนะ ดี สาม ไพ่ใต้สำรับของคุณเป็นทีเป็น Three of Swords Three of Swords นะสามดาบ แสดงว่าหนึ่งในนั้นต้องมีปัญหาความสัมพันธ์รักสามเศร้า ไม่ถูกต้องศีลธรรม เรื่องคิดวนเวียน หาทางออกไม่เจอในความสัมพันธ์หนีปัญหาไม่ยอมเคลียร์ บางคนก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดี แต่อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดก็หนีปัญหาไม่ยอมคุยไม่ยอมเคลียร์ แบบนี้ได้ คือมันต้องมีความเสียใจในทั้งคำพูดและการกระทำของพวกเขานะ คนคนนี้แหละกำลังคิดวุ่นวายเรื่องของคุณอยู่นะ อืมนะคะ เหมือนว่ารอคอยที่จะปรับความเข้าใจ รอคอยที่จะขอโอกาส รอคอยที่จะกลับมาอยู่ด้วยกัน รอคอยที่อยากมาเลือกอะไรแบบนี้ อืมนะ รอคอยที่อยากกลับมาอยู่ใกล้ชิดนะ เขาเสียใจนั่นเองนะคะ เขาก็อยากจะรู้ว่าตัวคุณให้อภัยไหมอะไรประมาณนี้ ดีที่สาม energy ค่อนข้างดูเหมือนค่อนข้างแบบหนักตลอดเลยนะ อ่าเขาบอกว่าถ้าคุณเข้าใจพลังงานความรักบางครั้งมันเหมือนอืมประสบการณ์อ่ะเขาบอกว่าแสดงว่าคนคนนี้ต้องมีประสบการณ์ในความรักของคุณไม่ว่าข้อใดข้อหนึ่งที่หมอบอกไปนะคนคนนี้กำลังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานั่นเองดีที่สามน่าจะเข้าใจแล้วล่ะเพราะว่าหมอพูดแบบหลายช้อยมากเลยอ่ะอืมบางคนบางท่านเพราะเป็นการดูภาพรวมเราต้องพูดแบบมุมกว้างแต่อย่างน้อยๆมันมีปัญหากันแล้วล่ะเพราะแปดดาบมานะอืมคุณคุณก็กำลังคุ้นคิดถึงคนนี้เหมือนกันเขาก็กำลังคุ้นคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะกำลังจะทำอย่างไรหรืออะไรดีนะคะ เป็นเอ่อถามว่าถามว่า เป็นความรอคอยเป็นการรอคอยอืมเป็นการรอคอยมากกว่ารอคอยการสะสางงานรอคอยที่จะให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาชัดเจนได้อีกไหมรอคอยคุณหายโกรธรอคอยการกลับมาอยู่ด้วยกันรอคอยการเดินทางอะไรแบบนี้รอคอยการติดต่อสื่อสารก็ได้จะเป็น energy ประมาณนี้นะ อืมดีที่สามก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆที่รักนะอย่างไรก็หมอแจนเป็นกำลังใจให้นะท่านใดที่มีปัญหาความรักความสัมพันธ์เรารอคอยเขานานแล้วยังไม่ติดต่อกลับหรืออะไรก็ให้ดูดวงส่วนตัวได้นะรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนนะก่อนแอดไลน์ ไอ ดี มาดูดวงส่วนตัวจัดเลขมงคลก็สามารถทำได้นะคะ โอเคดีที่สามหมอแจนเป็นกำลังใจให้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพราะว่าเวลาที่คลิปรันออกไปแล้วมันจะได้มีกระดิ่งแจ้งเตือนไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าหมอแจนอัพโหลดตอนช่วงเวลาไหนนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกท่านที่ไม่กดข้ามโฆษณาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ